สวัสดีค่ะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่15มิถุนาถึง14กรกฎาคมนะคะมาดูกันหัวข้อนี้จะเป็นความรักระหว่าง 16-31 สิงหาคมนี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะแม่หมอจะดูคนโสดก่อนแล้วก็ตามมาที่คนมีคู่นะคะ มาขอพลังงานของคนโสดชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะแม่หมอจะดูพลังงานของคุณก่อนนะมา คนโสดชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะมาดูกัน2เหรียญ เป็นช่วงการหมุนเงินมากๆเลยนะเข้าซ้ายจ่ายขวาเป็นต้นนะคะ เด็กไม้เท้านะคะ1เหรียญนะโอเคคนโสดชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะแม่หมอมองว่าก่อนหน้านี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องหมุนเงินเยอะนะเข้าซ้ายจ่ายขวาแต่เงินมีเข้ามาให้ใช้จ่ายมีเข้ามาให้แบบ ให้หมุนนะคะไม่ใช่ว่าเงินไม่มีนะเงินมีแต่อาจจะเป็นช่วงที่ใช้เงินเยอะไหมใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือเปล่าหรือว่ามันมีเหตุจำเป็นที่มันต้องใช้เงินอะไรแบบนี้นะ การเข้ามามันก็มีเกณฑ์ที่มันจะต้องเสียออกไปอะไรแบบนี้เป็นต้นนะในใจบางคนอยากเริ่มอะไรใหม่ๆอยากเริ่มต้นงานใหม่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากเริ่มต้น การเรียนรู้ใหม่อะไรก็ได้นะอยากเดินทางก็ได้นะสำหรับบางคนนะคะอยากไปนู่นไปนี่ไปติดต่อหรืออะไรแบบนี้เป็นต้น มีเกณฑ์มีโชคเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะมีเกณฑ์การได้เงินก้อนนะเงินก้อนใหญ่นะคะหรือการได้ของขวัญของมีค่าต่างๆก็ได้ด้วยนะคะของมีค่านาฬิกาแก้วแหวนเงินทองแบบนี้ได้หมดเลยนะคะหรือบางคนนะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ด้วยนะคะบางคนขายบ้านได้ขายคอนโดขายที่ขายทางได้อะไรแบบนี้นะคะมันมี1เหรียญขึ้นมานะมันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินนั่นแหละนะคะอาจจะเป็นเงินมาจากตรงไหนก็ได้ด้วยนะเป็นเงินก้อนนะได้มาก้อนหนึ่ง นะคะ มาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะว่าคนโสดชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์พวกคุณเป็นยังไงมาดูกันนะคะ โอ้ Tower แล้วก็ Queen ถ้วยนะคะ เด็กเหรียญ ไพ่ Hermit นะคะ เก้าถ้วยนะคะคนโสดชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนแม่หมอมองว่าถ้าคุณโสดคุณก็มีความสุขดีนะสำหรับบางคนคุณอยู่กับตัวเองได้คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงบางคนชอบอยู่กับตัวเองชอบเรียนรู้นู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ หาทางออกให้กับชีวิตบ้างนะคะการส่องดูธุรกิจใหม่ส่องแหล่งทำเงินใหม่ๆนะอะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีความสุขอยู่กับตัวเองด้วยก็ได้หรือบางคนนะมีคนเข้ามาให้เลือกมากมาย นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวราศีกันนะหรือชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันแบบนี้ได้ด้วย นะคะ มีเกณฑ์มีคนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์นะคะ เข้ามาให้คุณเลือกอะไรแบบนี้หลายๆคนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เป็นช่วงที่แบบดูมีเสน่ห์อะไรประมาณนี้ นะคะ หรือถ้าคุณจะอยู่คนเดียวคุณก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวนะ คือโสดก็อยู่โสดแบบมีความสุขอะไรแบบนี้อยู่ด้วยตัวเองได้ ก่อนหน้านี้นะคะ คนชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะมีปัญหากับในเรื่องของความสัมพันธ์มา อาจจะเพิ่งเลิกกันมาก็ได้หรือเพิ่งโสดก็ได้นะ มีไพ่ Tower ขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะ หรือสำหรับคนที่มีคนคุยอ่ะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ มีความสัมพันธ์ที่มันต้องจบกันไปเลิกกันไปนะ แต่ตัวคุณเองก็ยังจะมีการรอคอยอยู่นะคะ มีการรอคอยความสัมพันธ์อะไรประมาณนั้นนะรอคอยคนที่เคยเลิกกันไปแล้ว เพื่อให้หวนคืนกลับมานะ ยังคิดถึงอยู่ยังปรารถนาที่จะให้เขากลับมาอยู่อะไรแบบนี้เป็นต้น หรือบางคนคุณไปสานความสัมพันธ์ใหม่แล้วนะคะ ไปเปิดใจรับนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินอย่างที่แม่หมอบอกไป หรือว่าชาวนั่นแหละพฤษภมังกรกัน โดดเด่นที่ชาวราศีกัน หรือว่าชาวธาตุน้ำได้ด้วยนะคะ มาดูซิคนคนนี้เขาเป็นใครนะ คนคนนี้เขาเป็นใครนะ คนที่จะเข้ามา หรือคนที่คุณจะเปิดใจรับคนคนนี้เข้ามานะ เขาเป็นใครขอดูพลังงานเขาหน่อยนะคะ คิงดาบนะคะ คิงไม้เท้า5คทา4ดาบ The Moon 1นะคะ เป็นคนที่คุณคิดถึง เป็นคนที่คุณอาจจะเคยมีปัญหากันไปก็ได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่คุณรอคอย เป็นคนที่ความสัมพันธ์มันเคยทะเลาะกัน แล้วก็เงียบหายกันไปแบบนี้เป็นต้น เป็นคนที่ยังอยู่ในความทรงจำในความคิดถึงในการรอคอยของคุณอยู่ก็ได้ด้วย นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีวิสัยทัศน์ดีหรือเป็นคนเก่งมากๆนั่นแหละ มีทั้งบู๊มีทั้งบุญนะคะ เป็นคนที่ฉะฉานชัดเจนนะ กล้าคิดกล้าทำกล้าลุยอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของเก่งทั้งเรื่องการบริหาร การเขาเรียกอะไรนะ ภาคปฏิบัติแบบนี้ได้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง คนคนนี้เป็นคนที่เก่งมาก อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีด้วยนะคะ เจริญเติบโตเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงาน น่าจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันกับคุณก็ได้นะคะสำหรับ คนที่โสดจริงๆ ไม่ได้มีคนเก่าอะไรเลยนะคะ คุณอาจจะได้เจอกับคนคนนี้คนที่มีความแตกต่างกันกับคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของทัศนคติที่มันมีความแตกต่างแบบนี้ก็ได้ด้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีในเรื่องของจินตนาการ แบบนี้ได้ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นคนเงียบๆนะเป็นคน เงียบๆเป็นคนเก็บตัวแบบนี้ก็ได้ด้วย แต่เป็นคนที่มีความสามารถมากนะ อย่างที่แม่หมอเห็นนะคะ มาดูซิว่าแล้วคุณกับเขาจะได้คบกันไหมนะคะมาคนโสดชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคุณจะได้คบกับคนคนนี้ไหมนะคะมาดูกัน ลืมบอกคนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูชาวธาตุลมพฤษภมังกรกัน ก็ครบทุกธาตุแล้วเนาะประมาณนั้นนะคะ มาดูนะคะว่า คุณจะได้คบกับคนคนนี้ไหมนะคะ Temperance 9ไม้เท้า อะไรนะ Chariot นะคะ แม่หมอมองว่ามันต้องมีการปรับตัวเข้าหากันถ้าจะได้คบกันนะคะ มันจะมีการปรับตัวหรือการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายก็ได้นะคะอาจจะย้ายสถานที่ไปอยู่ด้วยกันไม่ใครคนหนึ่งเป็นคนย้ายก็ได้เพราะว่าเท่าที่แม่หมอมองอ่ะมันเหมือนความสัมพันธ์มันอาจจะยังอยู่ห่างกันอยู่อยู่ไกลกันอยู่มันมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปสานความสัมพันธ์ไปคบกันอะไรประมาณเนี้ยบางครั้งความรู้สึกมันยังเหมือนเป็นการรอคอยหรือว่ามันเป็นความเหงามันเป็นความที่แบบว่าเหมือนความโดดเดี่ยวอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ อาจจะมีอย่างที่บอกแหละถ้าคบกันเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายถ่ายเทในเรื่องของสถานที่อยู่อาศัยแบบเนี้ยนะคะไปอยู่ด้วยกันหรืออีกในหนึ่งก็คือเป็นการในเรื่องของการปรับความสัมพันธ์นะคะ เพราะสิ่งที่แม่หมอมองเห็นมันมีความแตกต่างคนคนนี้อาจจะเป็นชาวทางไกลก็ได้นะชาวต่างชาติชาวต่างประเทศชาวต่างถิ่นที่อยู่กันกับคุณมีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาหรืออะไรก็ได้นะแบบนี้เป็นต้นนะคะแม่หมอว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะได้คบกันได้สานความสัมพันธ์กันนั่นแหละแต่มันต้องมีการปรับกันก่อนประมาณนั้น นะ มาดูสถานการณ์การคบกันของพวกคุณดีกว่านะคะว่าคุณคบกันไปแล้วในสถานการณ์การคบกันจะดีไหมนะคะจะเป็นยังไงต่อไปนะมาดูถ้าคุณคบกับคนคนนี้แล้วจะดีไหมนะชีวิตจะดีไหมจะเป็นยังไงมาดูกันนะคะ9เหรียญสุดยอด6เหรียญ Devil นะคะ Death โอเค3เหรียญ นะถามว่าสุขสบายในเรื่องของการเงินการทองแบบนี้เป็นต้นในช่วงแรกๆแหละนะแม่หมอมองว่าอะไรมันก็ดีอะไรมันก็สวยงามนะคะมีความสุขสบายมีความสำเร็จเกี่ยวกับในการคบหากันในเรื่องการสานความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างแต่นะคะมี Devil กับ Death ขึ้นมานะแบบนี้แม่หมอมองว่ามันอาจจะมีประเด็นหรือมีปัญหากันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เปิดเผยไหมแล้วมันต้องจบกันอะไรแบบนี้นะหรือว่ามันเป็นในเรื่องของอารมณ์ความโมโหความใจร้อนที่ทำให้ต้องจบกันไปแบบนี้เป็นด้วยแบบนี้ก็ได้ด้วยหรือมันเป็นความสัมพันธ์แบบคามาหรือเป็นความสัมพันธ์แบบเจ้ากรรมนายเวร แบบนี้เป็นต้นนะคะ มาเพื่อชำระสาสางหรือมาเพื่อ ใช้เวรใช้กรรมกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นไพ่เดวิลขึ้นมาแบบเนี้ยนะ ก็พวกคุณก็คิดดูแล้วกันนะว่าคุณจะเลือกคบกับคนคนนี้ไหมนะแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นกรรมมันเป็นอะไรแบบนี้นะคะเราอาจจะหนีไม่พ้นแต่สิ่งทุกอย่างมันมีทางแก้นะคะเราก็สวดมนต์นั่งสมาธิเยอะๆนะคะเพื่อให้ศีลเราสูงขึ้นบารมีธรรมบารมีฐานชีวิตเรามันสูงขึ้นพอมันสูงขึ้นปุ๊บเนี่ยนะคะเราจะไปเจอคู่ที่สูงขึ้นเช่นกันเราจะไม่เจอคู่เวรคู่กรรมเราจะกลายเป็นไปเจอคู่บุญคู่บารมีแบบนี้เป็นต้น นะ มันก็จะประมาณนั้นนะคะบางทีอาจจะต้องจบกันก่อนแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้ด้วยนะมันเป็นแบบนั้นบางครั้งเลิกกันไปแล้วเราก็กลับมาคบกันใหม่แบบนี้ได้นะคะ มาดูซิว่าถ้าสมมุติว่าแม่หมอจะดูต่อให้นะ ถ้าเกิดว่ากรณีที่ว่าคบกันแล้วนะคะแล้วมีเกณฑ์การต้องจบกันไปนะคะ การกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะครั้งนี้จะดีไหมนะคะ ถ้าต้องกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกรอบหนึ่งจะดีไหมมาดู ได้เริ่มต้นจริงๆดีมากนะคะคือเหมือนแบบว่ามันจะต้องเจอวิบากกรรมในเรื่องของความรักกันก่อนนะอาจจะต้องคบกันแล้วจบกันไปรอบหนึ่งก่อนแบบนี้ก็ได้ด้วยนะแล้วก็กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งมาเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งแต่การเริ่มต้นครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่มั่นคงเลยทีเดียว นะคะเป็นการเริ่มต้นที่ ได้แต่งงานกัน ประมาณนั้นก่อนหน้านี้อาจจะคบกันแบบลับๆคบกันไม่เปิดเผยก็ได้นะแล้วยังไม่ได้ถึงขั้นแต่งงานอะไรแบบนี้นะแต่พอกลับมาคบกันอีกทีนึงมันจะได้เป็นการเริ่มต้นกันใหม่ที่ดีนะคะแล้วก็ได้แต่งงานกันเป็นสี่คทาแบบนี้เป็นต้น มาดูความรู้สึกกันบ้างเอ้ยเดี๋ยวคุณเจอกันที่ไหนนะคะ หนึ่งดาบเจอกันที่ไหนอีกนะคะ โอเคมันเจอด้วยผลบุญกรรมนะหนึ่งเลยนะจะเจอที่ไหนก็ได้แม่หมอบอกเลยว่า ยังไงคุณก็ต้องเจอคนคนนี้มันเจอด้วยผลบุญผลกรรมที่สร้างกันมา แบบนี้เป็นต้น เจอในที่สูงก็ได้นะอาจจะเป็นบนเครื่องบิน บนตึกสูงๆนะหรือว่าในสถานที่ที่มีเสียงดัง ก็ได้ด้วย ประมาณนี้ มาดูความรู้สึกกันบ้างนะคะคนคนนี้เห็นคุณครั้งแรกคิดแล้วรู้สึกยังไงนะ โอ้ควีนเหรียญเขามองว่าคุณเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของการเงินมากๆเป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่ ดูรวยอ่ะดูรวยดูดีดูสง่าราศีอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ดูเป็นผู้ดีมีอันจะกิน <laughs> ดูมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วคุณล่ะเห็นคนคนนี้ครั้งแรกคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ Lover คุณรักเลย คุณชอบเลย คุณดึงดูดเลยนะ มันเป็นพรหมลิขิตนะที่ทำให้คุณต้องมาเจอกับเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันมีแรงดึงดูด มันมี spark กันตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเห็นเลยนะคะ พอเห็นปุ๊บคุณชอบปั๊บใช่เลยถูกใจอะไรประมาณนี้นะ โอเคมาแม่หมอขอจบแค่คนมีคู่นะ ขอไปต่อกันที่ขอจบคนโสดไปต่อที่คนมีคู่นะคะ มาดูซิว่าคนมีคู่นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวดูพลังงานของคุณก่อนนะ คนมีคู่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ มาดูกัน Chariot นะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางเหรอ หรือเป็นคนที่เดินทางบ่อยอยู่แล้วปะ เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศแบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูกัน10ถ้วยนะคะ ความสมบูรณ์แบบความสุขความสำเร็จนะคะ โอ้คุณดูเป็นคนที่ขยันขันแข็งมากเลย เป็นคนที่มีการต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรอุปสรรคจะมาขวางหน้านะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ไม่ย่อท้อต่อปัญหา แต่ชีวิตก็มักจะมีเรื่องเหนื่อยๆนะคะ มีเรื่องเหนื่อยๆหรือมีเรื่องที่ต้องให้คุณต้องต่อสู้ฟาดฟันหรือว่าฝ่าฟันอยู่ตลอดเวลา จริงๆแล้วแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่ลุยนะ คุณเป็นคนที่ทรหดอดทนพอสมควรนะคะ เป็นคนไม่ยอมคนไม่ยอมใคร หรือว่าเป็นคนโหดๆด้วยซ้ำ คือมันไม่เชิงโหดหรอก แต่มันเป็นคนที่แบบบางครั้งเป็นคนที่ดุดันแค่นั้นเอง ดุดันหรือว่าเป็นคนที่ไม่ยอมใครอะไรแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนนักรบ เป็นเหมือนทหารนะ มีจิตใจที่กล้าแข็งแบบนั้นด้วยนะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางอย่างที่บอกไปนะ เดินทางไกลหรือว่าเดินทางใกล้ๆแต่แบบเดินทางบ่อยช่วงนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้ นะ ปรารถนาหรือว่าความหวังอยากมีความสมบูรณ์แบบในชีวิตสักทีอ่ะ <laughs> คุณคิดอย่างนั้นนะคะอยากให้แบบชีวิตมันแบบว่ามันมีความสุขความสำเร็จสักทีทั้งในเรื่องการเงินการงานหรือความรักครอบครัวอะไรก็แล้วแต่หรือบางคนอยากที่จะแต่งงานก็ได้ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะในใจอยากจะแบบแต่งงานมีลูกมีอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์เกี่ยวกับในเรื่องของการงานยังเหนื่อยอยู่ยังเยอะอยู่นะอาจจะมีการงานมีอุปสรรคมีคนขัดแข้งขัดขามีคนคอยขวางอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูพลังงานคู่ของคุณบ้างนะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคู่คุณเป็นยังไงนะคะมาดูกัน อ๋อเป็น judgment นะคะ Death เอาห้าไม้เท้านะคะพวกคุณมีปัญหามีประเด็นกันหรือเปล่า <laughs> มีห้าไม้เท้าเกิดขึ้นมาคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความขัดแย้งบางครั้งขัดแย้งในตัวเอง นะคะหรือเป็นคนที่มีบุคลิกขัดแย้งก็ได้นะขัดแย้งกับความรู้สึกขัดแย้งกับสิ่งที่คิดไว้ในใจอะไรประมาณนี้ นะคะเป็นบุคลิกแบบนั้นน่ะ ค่อนข้างที่จะแบบบางครั้งก็ต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือการมีปัญหากับคนรอบข้างด้วยนะคะ มันมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการ ฟื้นฟูนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินหรือชีวิตของเขาทุกสิ่งทุกอย่างเลย แบบนี้เป็นต้นนะมันมีสภาวะของการจบการพลัดพราก แบบนี้ขึ้นมาด้วยนะคะเนื่องจากเหตุทะเลาะวิวาทหรือการมีปัญหาอาจจะจบจากเรื่องของงานอาจจะจบจาก ในเรื่องของความสัมพันธ์ไหมเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ บางคนถ้าสมัครงานไว้มีเกณฑ์โดนเรียกตัวอะไรประมาณนี้แหละนะก่อนหน้านี้นะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิต นะคะจบกับบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างแบบนี้เป็นต้นนะคะมาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกันดีกว่านะคะคนมีคู่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์พวกคุณเป็นกันยังไงบ้างมาดูกันนะคะ The Moon นั่นไงนะ Tower ออกมาเลยนะคะ อีโก้ไม่ยอมกันนะคะแต่ก็ไปกันไม่ได้หรอกไปไอ้จากกันไม่ได้หรอกนะคะ โอเคสุดท้ายก็ยังรอกันอยู่ดีนะรอการกันกลับมาถ้ายังไม่กลับมาก็รอกันอยู่อย่างนั้นนะคะแม่หมอมองว่าคุณผู้คุณมีปัญหากันนั่นแหละนะมีการงอนกันมีการทะเลาะกันนะทะเลาะกันรุนแรงจบถึงขั้นจบกันก็ได้เลยนะเพราะว่าไพ่ของเขามันมีการจบนะแต่จบแล้วยังไงจบแล้วมันก็มีอยากกันกลับมาเริ่มใหม่นั่นแหละนะด้วยทัศนคติที่มันไม่ตรงกันความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกันแบบนี้อีกคนนึงอาจจะเป็นคนขี้งอนหรืออาจจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ด้วยก็ได้เอาอารมณ์ไม่ถูกเอาแน่เอานอนไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะมันทำให้เกิดปัญหาเกิดความหงุดหงิดใจเกิดการทะเลาะกันรุนแรงขึ้นมาแบบนี้เป็นต้น หรืออีกคนนึงอาจจะเป็นแนวงี่เง่างี่เง่าหน่อยแบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะแต่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะถ้าจบกันไปแล้วหรือว่าทะเลาะกันอะไรประมาณนี้นะคะมันมีความคิดถึงมันมีการรอคอยกันสุดท้ายเดี๋ยวก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นั่นแหละ มันมีการรอคอยกันนะคะแต่ยังไม่เห็น จะบอกว่าไงดีเดี๋ยวมันก็มีการกลับมาเริ่มต้นนะคะเพราะตัวของเขาเองอ่ะมันก็มีไพ่ของการแบบอยากที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์หรือการกลับมานะคะ มีความเป็นคู่กันนะแม่หมออยากจะบอกมันมีอีโก้ใส่กันนะคะมีปากมีเสียงมีการไม่ยอมกันถือดีถือเด่นอวดดีกันอะไรประมาณนี้แหละ แล้วต่างคนต่างไม่ลงต่างไม่ยอมให้กันประมาณนั้นนะคะแต่ยังคงถือกันไว้ยังคงรักกันอยู่และยังคงคิดถึงกัน มีความเป็นคู่นะอย่างที่บอกไปนะคะ มาสรุปนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณช่วง 16-31 สิงหาไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมมาดูกันนะคะมา Magician มาเริ่มต้นจริงๆนะคะ2คทา8ดาบ Hangman แล้วก็10คทานะคะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมีอะไรที่มันต้องรับผิดชอบร่วมกันก็ได้การแบกร่วมกันหรือยังมีความที่มันเต็ม10กันอยู่แบบนี้เป็นต้น นะคะมีความเป็น10มีความเต็ม10อ่ะมีความแบบ ความที่บางอย่างมันต้องรับผิดชอบร่วมกันอะไรแบบนี้มีเกณฑ์ในเรื่องของการกลับมาเริ่มต้นนะคะการกลับมาสานความสัมพันธ์การกลับมาพูดคุยจากที่อาจจะมีการบล็อกกันไปแล้วปิดกั้นกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังคงมีการรอคอย ต่อกันอาจจะทะเลาะกันรุนแรงอ่ะอย่างที่แม่หมอพูดไปนะมันมีในเรื่องของความใจร้อน ความไม่ฟังใครด้วยนะเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้เป็นต้น นะคะบางคนปิดกั้นกันบล็อกกันไปนะแต่สุดท้ายเดี๋ยวมันก็มีการกลับมาเริ่มต้นกันอยู่ดีนะอย่างที่แม่หมอบอกแหละมันไปจากกันไม่ได้หรอกตั้งแต่ไพ่ใบนี้เปิดขึ้นมาละนะคะมาดูความรู้สึกกันบ้างนะคู่ของคุณคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะมาดูกัน สี่ดาบ สี่เหรียญ หนึ่งนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่เงียบมาก เขามองว่าคุณเป็นคนที่นิ่งมากอะไรประมาณนี้แล้วเป็นคนที่ขี้เหนียวหรือเป็นคนที่หึงขี้หึงขี้หวงด้วยก็ได้นะ บางครั้งในสิ่งที่เขามองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ขี้เหนียวหรืออาจจะเป็นคนที่ ใจแคบก็ได้บางครั้งไม่เปิดใจให้กว้างไม่เปิดใจให้กับ บางสิ่งบางอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ คิดแต่เรื่องของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ มองแต่ผลประโยชน์ของตัวเองสิ่งที่ตัวเองจะได้นะนี่คือสิ่งที่เขาคิดมาดูซิแล้วคุณนะคะคิดแล้วรู้สึกกับคู่ของคุณยังไงนะคะชาวราศีเมถุนมาดูกัน สามคทา มองว่าเป็นคนใจร้อนแหละนะคะ มองว่าเป็นคนใจร้อนหรือแบบมีความรู้สึกว่าหันหลังให้อยากจะไปอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นคนที่มุทะลุดุดันไม่ยอมคนไม่ยอมใครด้วยนะคะเป็นคนที่จะเอาอะไรเอาให้ได้อย่างใจอารมณ์หุนหันพลันแล่นมากๆขับรถก็เร็วอารมณ์มีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความว้าวุ่นอันนี้คือสิ่งที่เขามอง นะคะแต่อีกมุมหนึ่งดีๆก็คือคุณอาจจะเป็นคนเขาชาวราศีเมถุนน่ะอาจจะมองว่า คู่ของคุณน่ะ เป็นคนที่ มีการพัฒนาก็ได้หรือว่าเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะมองหาโอกาส หรือมอง สิ่งดีๆให้กับชีวิตตัวเองเสมอๆแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ